สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญที่ระลึกที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญ20 บาท เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึก 50 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึก เนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครบรอบ 50 ปี เมื่อ พ.ศ. 2557 รายได้เข้าสมทบกองทุน 50 ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และเผยแพร่ภารกิจของมหาวิทยาลัย ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปนะครับ โดยจัดทำเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวชนิด 20 บาท ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับ ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดสากล สง่างามมากครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องล่างมีข้อความเขียนว่า เห็นไหมครับ พระสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ภายในวงเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ครบรอบ 50 ปี แห่งการสถาปนา วันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2557 นะครับ เบื้องล่างนะครับมีข้อความบอกราคาชนิดของเหรียญนะครับ ก็คือ20 บาทนะครับ และข้อความเขียนว่าประเทศไทย ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นวงกลม วงขอบมีฟันเฟืองนะครับ ส่วนผสมนะครับของเหรียญชนิดนี้ก็จะเป็นนิกเกิลผสมทองแดงนะครับ จะเป็นนิกเกิล 25% นะครับทองแดง 75% ตอนที่มหาวิทยาลัยได้จ่าย เหรียญรุ่นนี้ออกให้ประชาชนได้แลก เพื่อเก็บไว้สะสมนั้น ตอนนั้นนะครับเหรียญจะมาพร้อมกับตลับอะคริลิก ราคาตอนนั้นเหรียญละ35 บาทนะครับ และเหรียญที่มาพร้อมตลับอะคริลิกแบบมีกล่องหนังเทียมสีม่วงนะครับ ตอนนั้นราคากล่องละ200 บาท มาถึงทุกวันนี้นะครับราคาก็น่าจะขยับขึ้นมากันบ้างแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญเลยก็ว่าได้ครับ ด้านหน้าจะเป็น พระฉายาลักษณ์ที่วิจิตรสวยงามมากครับทำออกมาได้สวยมากครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็รีบแสวงหามาสะสมกันได้นะครับ เอาละครับ ไว้โอกาสหน้านะครับผมจะมาแนะนำเหรียญรุ่นอื่น ที่น่าสะสมกันบ้าง ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ